สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีวัวทอง โอ้โห หลายๆ คนบอกว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นวัวกระทิงมากกว่านะ เพราะว่ามาเนี่ยดุเหลือเกินตั้งแต่ต้นปีเลย พาโควิดมาระบาดรอบใหม่ แต่ก็อย่างที่ย้ำกันบ่อยๆ ค่ะว่าในทุกๆวิกฤตเนี่ยมันย่อมมีโอกาสสำหรับคนที่มีความพร้อมอยู่เสมอ คนที่พร้อมนั่นคือใคร นั่นก็คือคุณนั่นเอง คุณที่กำลังดู Home Buyer Hot Deal อยู่ โอกาสของคุณมาแล้วค่ะ เพราะว่าพาคุณมาอยู่ที่โครงการใหม่ที่ชื่อว่า NC On Green Palm Park วงแหวนลำลูกกา เขามีบ้านแนวคิดใหม่นะ ที่สร้างเสร็จใหม่กริบเลย เปิดขายต้อนรับศักราชไม่ต้องพูดมาก เอาส่วนลดเงินสดไปเลย สี่แสน กว่าบาท ยังไม่พอค่าโอนโครงการออกให้ ค่าส่วนกลาง สอง ปีแรกก็ไม่คิด แล้วก็ในทุกๆห้องนอนแถมแอร์ให้ครบหมดเลย มีจัดสวน มีปั๊มน้ำ มีแท้งน้ำ โอ้โห เรียกว่าทั้งส่วนลดเงินสด แล้วก็ของแถมต่างๆเนี่ยรวมมูลค่าครึ่งล้านเลยทีเดียวค่ะ คุณได้ไปพร้อมกับบ้านหลังนี้ บ้านแนวคิดใหม่ที่ชื่อว่าดูราค่ะ แนวคิดใหม่เป็นยังไง ก็คือแนวคิดที่จะทำให้คุณสามารถอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ได้ได้ฟีลลิ่ง ได้บรรยากาศ ได้ความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว แต่จ่ายในราคาที่ย่อมเยามากกว่า อ่ะ เหมือนยังไง คุณดูสิ นี่คือผนังบ้านไม่ได้ติดกับบ้านข้างๆเลยนะ มันให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วก็ด้วยที่ดินที่ค่อนข้างกว้างค่ะ สามสิบเก้า ตารางวา เพราะฉะนั้นคุณจะมีพื้นที่เดินได้รอบบ้านเลยนะ เนี่ยเขาจัดสวนไว้ให้ ด้านนี้เป็นสวนทางเดินหินนะคะ แล้วด้านนี้เป็นสนามหญ้า คุณดูสิ โอ้โห ดีมากอะ เห็นไหม กว้างนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เพิ่มเติมต้นไม้ให้ฟีลลิ่ง ให้ความรู้สึกสบายๆในการอยู่อาศัยได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ขณะเดียวกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย ต้องบอกว่าเพียงพอนะ สำหรับการใช้ชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ด้านในสามห้องนอน สามห้องน้ำ แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ด้วย เห็นไหม ฟังก์ชันเทียบเท่าบ้านเดี่ยว โรงรถตรงนี้ก็กว้าง จอดได้สองคัน สบายๆ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะว่าอยู่สบายแค่ไหน นี่ เชิญค่ะ ประตูทางเข้าเป็นบานสไลด์นะคะ กระจกเขียวตัดแสง ว้าว นี่ค่ะ บรรยากาศภายในบ้านแนวคิดใหม่แบบดูรา ซึ่ง เหมือนบ้านเดี่ยวมาก ถ้าไม่บอกนี่ก็ไม่รู้ เพราะว่ามันปลอดโปร่ง มันสบาย อย่างที่บอก แสงธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ จากประตูด้านหน้า จากหน้าต่างที่อยู่รอบบ้าน โอ้ บรรยากาศดีมาก แล้วนี่ตรงนี้กิ๊บเก๋ด้วย เป็น bay window ค่ะ ให้เป็นกระจกเข้ามุม เห็นไหม มันได้มุมมองที่กว้างมากขึ้น แล้วก็การวางตำแหน่งบันได เออ น่าสนใจค่ะ เนี่ย วางไว้โซนด้านหน้าแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้พื้นที่โถงกลางที่จะเป็น common area เนี่ย มันได้ความกว้างมากๆ คุณดูสิ ด้านหน้า layout ตรงนี้วางได้เลย โซฟาใหญ่ๆ สามที่นั่งรูปตัว L ได้หมด แล้วคุณดูระยะห่างของการดูทีวี กว้างมาก กว้างที่สุด แล้วก็รวมถึงการต่อเนื่องของพื้นที่ค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนสำหรับ dining นั่นก็คือโต๊ะอาหาร สี่ ที่นั่งเนี่ยวางได้สวยๆ สบายๆ บรรยากาศดีๆ เนี่ยคุณดูสิ ด้านข้างโต๊ะอาหาร มีประตูที่เชื่อมกับเฉลียงแล้วก็สวนข้างบ้าน เหมือนบ้านเดี่ยวเลยอ่ะ ด้านหลังก็มีหน้าต่าง คือไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านหลังนี้ คุณจะได้แสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ แล้วก็มีความกิ๊บเก๋ด้วยนะ ตรงนี้คือห้องครัวค่ะ เขาเจาะช่องไว้ให้ เนี่ย เห็นไหม สำหรับลำเลียงอาหารเครื่องดื่มออกมาที่โต๊ะอาหารตรงนี้ได้ เออมันก็สะดวกดี คุณมาดูห้องครัวประตูทางเข้าจะอยู่ด้านนี้ เห็นไหมคะ เขาให้เป็นประตูบานเลื่อนนะ เป็นกระจก ที่สามารถป้องกันกลิ่นควันได้อย่างมิดชิด เข้ามาดูค่ะ ในห้องครัวก็ยังมีความโปร่ง จากหน้าต่างด้านนี้ แล้วก็หน้าต่างด้านนี้ช่วยระบายอากาศด้วย รวมถึงประตู อันนี้เชื่อมกับลานซักล้างหลังบ้าน เห็นไหม สว่างเลยทีเดียวแหละ แต่ดูขนาดไซซิ่งแล้วนะ ห้องนี้เนี่ยมันมีความอเนกประสงค์อยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะปรับเปลี่ยนการใช้งาน อาจจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้นะ อ่า ช่วงนี้ work from home ห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวของคุณได้ ส่วนห้องครัวไทย อย่างที่บอก เรามีบริเวณบ้านอยู่รอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณสามารถปรับเปลี่ยนต่อเติมพื้นที่ด้านนอกได้ สบายจริงๆ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อดีกว่า นี่ โอ้โห โครงสร้างบันไดแข็งแรงมากอ่ะ เป็นคอนกรีต แล้วก็ปิด top ด้วยไม้ประสานนะคะ ให้สีอ่อนๆ มันดูบ้านเนี่ยโปร่งๆ เบาๆ สบายๆ เนาะ อู้ ช่องแสงตรงนี้ใหญ่มาก เห็นไหม ได้ทั้งความสว่าง แล้วก็สามารถเปิดให้ระบายอากาศได้ รับลมได้ บนชั้นสองอืม เห็นไหมคะ มีบริเวณโถงกลางด้วยนะ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้นะ จะวาง armchair หรือว่า daybed นั่งเล่นสักตัวหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นส่วนของหิ้งพระก็ได้ แล้วก็ฟังก์ชันข้างบนเนี่ยสามห้องนอนกับสองห้องน้ำเหมือนบ้านเดี่ยวเลย Master Bedroom อยู่ด้านหน้า ด้านนี้ Master Bedroom ว้าว น่าอยู่จัง มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้ แล้วก็ความกว้างของห้องก็คือเต็มพื้นที่ด้านหน้าของบ้านค่ะ การวางฟังก์ชันเนี่ยเขาจัดในมุมของส่วนหน้าต่างช่องเปิดไว้ให้แบบลงตัวนะ ตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะเป็นหัวเตียงวางแนวนี้นะคะ ด้านข้างสองข้างมีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยสำหรับโต๊ะข้าง ได้หน้าต่างกระจกที่เป็น bay window ตรงนี้ โอเคมากเลย แล้วก็ปลายเตียงเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อม ปลั๊กสวิตช์ต่างๆ แล้วก็ปลั๊กแบบ ยู เอส บี ด้วยอ่ะเห็นไหมมันเข้ากับยุค สี่จุดศูนย์ แล้วนอกจากนี้ความกว้างของห้องด้านนี้ นี่คุณดูสิ เป็นพื้นที่ที่เตรียมไว้สำหรับคุณทำ walk-in closet นะ จะเป็นแบบห้องกระจกที่เป็นห้องแต่งตัวก็ยังได้ แล้วก็รวมถึงมีระเบียงตรงนี้ด้วย เฮ้ย ระเบียงกว้างอ่ะ ราวกันตกทำให้สวยนะคะ เป็นกระจก temper แบบนี้ แล้วก็การตกแต่งด้วยวัสดุทดแทนไม้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นไม้เนี่ย มันก็ทำให้บ้านเราเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้น ลดความแข็งกระด้างของอิฐหินปูนทรายต่างๆ อ่ะ นี่ มาดูห้องน้ำของ Master Bedroom มาไปดูห้องอื่นๆบ้างค่ะ ออกมาด้านนอกเหมือนเดิม ตรงกลางก็จะวางส่วนของห้องน้ำส่วนกลางไว้นะคะ แน่นอนฟังก์ชันมันครบ เหมือนห้อง Master Bedroom แล้วก็เหมือนห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ห้องนอนที่สองและสามจะอยู่โซนด้านหลัง ก็คือแบ่งครึ่งกันเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยความกว้างใกล้เคียงกัน มาดูห้องนี้ก่อน โอเคอ่ะ เฮ้ยคุณดูสิ นี่คืออีกความดีงามหนึ่งของบ้านแนวคิดใหม่ค่ะ ที่ผนังบ้านไม่ติดกับบ้านข้างๆ เพราะฉะนั้นทั้งสองห้องนอนเนี่ยโปร่งแล้วก็สบาย อากาศถ่ายเทสะดวก เพราะว่ามีหน้าต่างครบสองด้านแบบนี้ เวลาที่เราเปิดพร้อมกันเนี่ยลมมันจะโฟลว์เลย นี่อีกห้องหนึ่งเห็นไหมไม่แตกต่าง คือมันสามารถเป็นห้องนอนที่อยู่สบายแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการ สมาชิกไม่เยอะ ห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องทำงานอีกห้องหนึ่งก็ได้ โอ้ตอนนี้ work from home เราต้องการพื้นที่ทำงาน ต้องการระยะห่างระหว่างกันที่มากยิ่งขึ้น บ้านแนวคิดใหม่ตอบโจทย์นี้ เอ็น ซี on Green Palm Park วงแหวนลำลูกกาเนี่ยต้องบอกว่าเขาอยู่ใน Good Location นะคะ เพราะว่าการเข้าออกโครงการเนี่ยทำได้สองด้านเลยนะ จากถนนใหญ่ลำลูกกาคุณก็เข้ามาทางซอยเดียวกับทางเข้าสนามกอล์ฟธัญญะนั่นแหละ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจากรังสิตคลองสี่ค่ะ ผ่านตลาด เอ ซี ผ่าน Marketplace โอ้ เห็นไหม ตอนเย็นจะแวะซื้อข้าวของก่อนเข้าบ้านก็สะดวกสบาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ โครงการอยู่ในโซนของลำลูกกาคลองห้า ซึ่งอยู่ใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษกคุณเอ้ยจากบ้านเนี่ยขับรถไป ห้า นาที คุณเข้าวงแหวนได้ คุณไปเชื่อมต่อกับทางด่วนรามอินทราได้โดยตรง เห็นไหมจะเข้าไปใจกลางเมือง จะออกไปนอกเมืองพื้นที่อื่นๆ มันสะดวกสบาย แล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมของโครงการด้วยค่ะ ต้องบอกว่าปลอดโปร่งโล่งสบาย มันต้องใช้คำนี้นะ เพราะว่าเพื่อนบ้านของเราค่ะ เป็นสนามกอล์ฟธัญญะ สี่ร้อย ไร่ คุณเอ๋ย พื้นที่สีเขียว ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม แล้วก็ในโครงการเองเขาก็มีพื้นที่สวนพักผ่อนเตรียมไว้ให้ด้วย ต้องบอกว่าใช้ชีวิตอยู่แบบสบายๆค่ะ เพราะว่าในโครงการเนี่ยจำนวนบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ยูนิตเท่านั้นนะ สบายๆ การรักษาความปลอดภัยมันก็แน่นหนา เพราะว่ามีทั้งรปภ.แล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ที่ไม่ใช่อยู่แค่หน้าซุ้มนะ แต่เขาติดทั่วทั้งโครงการเลย ลูกบ้านเข้าออกสะดวกค่ะ เพราะว่าที่นี่ใช้ Easy Pass เทคโนโลยีทันยุคทันสมัย แต่ว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือบ้านที่พามาดูค่ะ แนวคิดใหม่ชื่อว่าดูราโอ้โห มันเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยในการอยู่บ้านของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะ เหมือนบ้านเดี่ยวแต่คุณจ่ายในราคาที่ถูกกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเปิดศักราชใหม่แบบนี้จัดไปเลยค่ะ โปรโมชั่น สอง แปลงพิเศษนะ รับส่วนลดเงินสด สี่แสน กว่าบาท เพราะว่าปกติเนี่ยบ้านแบบดูราเนี้ย สี่ล้านสองแสนบาทนะคะคุณ แต่ สองหลังนี้คุณจ่ายแค่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น สองหลังเท่านั้นนะ อย่าลืม แล้วก็ยังมีฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่วนกลาง สอง ปีแรก ห้องนอน สาม ห้องติดแอร์ให้ครบเลย สาม เครื่อง แล้วก็มีจัดสวน มีปั๊มน้ำ มีแท้งน้ำ นี่คือความคุ้มค่าค่ะ ให้รีบมาเลย เพราะว่าเงินจองกับเงินทำสัญญาเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น บ้านหลังนี้เนี่ยมันเหมาะกับคุณ ให้รีบเข้ามาดูที่ NC ออน กรีน ปาล์มพาร์ค วงแหวนลำลูกกา ให้ด่วนด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ